สวัสดีค่ะ มาตั้งแต่กี่โมงอ่ะ งั้นต้องรีบกลับนะ วันนี้อยู่นานไม่ได้นะคะ
เป็นไงวันนี้ชอบไหมคะ ขอบคุณทุกคนได้ค่ะเดินออกไปถือว่า ช่วยกันค่ะคุณ ให้มันเยอะขนาดนี้แต่ว่าลงไปด้านล่างไม่ได้ใช่ไหมที่ได้ลงไปด้านล่างไหม อ๋อ พื้นที่มันเต็มใช่ไหมแต่ได้ข่าวว่าหลายๆคนเขาก็ลงแบบล็อกพื้นที่กันแต่เช้าตรู่ 9 โมง ไม่เป็นไรค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะช่วยเพลงด้วยละกันเนาะ อะไรนะ คะ มองไม่เห็น จะได้ไม่ซ้อนกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มานะคะอย่างที่บอกนะว่าวันนี้จะอยู่นานไม่ได้เพราะว่า เขามีเวลากำหนดให้เพราะว่าต้องขอบคุณทาง พี่เฟิร์นนะคะทุกคนที่เขาขออนุญาตพื้นที่ให้เราได้มาเจอ ดีใจที่ทุกคนชอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกทีนึงก็คือวันไหนอ่ะ 29 10โอ้สิ้นเดือนเลยเหรอ แรงมาก ใครจะเจอกันครั้งแรกบ้างคะ เสียดายลงไปไม่ทันเนาะแต่ว่าได้ดูออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ ดีใจที่ชอบนะคะ เปลี่ยนลุคจำไม่ได้จริงเหรอ ได้เดินเปิดด้วยคิดอยู่ว่าเดินออกไปแบบว่าเอ๊ะแฟนคลับเราจะอยู่ตรงไหนบ้างเนาะสรุป อยู่ข้างบนหมดเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มานะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทำเวลานิดนึงนะคะ กลับบ้านกันดีๆรู้ไหมดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ
ขอบคุณที่มาหานะคะอันนี้รอบก่อนก็คือไม่ได้ลงทุนเสียดายแต่ว่ารอบนี้ไม่เป็นไรพี่เฟิร์นจัดให้แล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีอีกหลายๆรอบเลย ถ้ามีอีกจะมาอีกไหมคะ โอเค <laughs> ตกใจหมดเลยว่าเป็นอะไรกัน วันนี้ถ้าจะให้ของให้หน่อยนะ หนูนั่งวินมาหนูเลยไม่สามารถรับของได้ วันนี้ไม่สามารถรับของได้จริงๆ เพราะว่า นั่งมอไซค์มานะคะ ขอโทษด้วย ไว้รอบหน้าอาจจะได้มาเจอกันอีก เอาอะไรมาเอากลับไม่ได้จริงๆค่ะ ขอโทษด้วย โอนมา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะต้องแยกย้ายกันไปแล้วกลับบ้านดีๆนะ เห็นมากันเยอะก็กลัวจะเรื่องการเดินทางนะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากอันนี้ต้อง เห็นเขาเอาไปบูชากันก็ไม่ได้ ไม่ใช่ที่ไหนกันอ่ะ ไม่ใช่ที่ไหนกัน อ๋อโอเคลง เอามีด้านไหนจะมอบสิ่งของอะไรไหม ได้ได้เดี๋ยวมอบของก่อนก็ได้ค่ะ งานเขายังไม่เลิกเหรอ เคยบอกว่าไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า ไม่บอกดีกว่า จะบอกว่าหน้าเวทีว่าสนุกแล้วแต่ในห้องแต่งตัวคือม่วนมาก ม่วนจอยกันจริงถือเป็นการร่วมงานกันที่หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะพี่เฟิร์น ฝากอีกหลอดไว้ด้วยละกันอ่ะเชิญค่ะ ลุยเลย
ขอบคุณนะคะ ขอแอบถามหน่อยว่าชุดพันนิพาสวยไหมคะ โอเค น่ารักมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากด้วยนะคะ พี่เล่นไลฟ์ 6.6 ตอนเที่ยงนะคะ ฝากเข้าไปกด กดตะกร้ากันด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อยืดที่ขายตลาดรอบที่แล้วด้วยนะคะทุกคน นะคะ ขอบคุณช่อดอกไม้นะคะ ขอบคุณของฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ดูข่าวเมื่อเช้า เครียดเลย เกี่ยวกับหมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เจนนี่ให้หมายถึงว่าขึ้นราคาไหม ขอบคุณมาก เดี๋ยวถอดแว่นแล้ว พี่เฟิร์นมีอะไรอยากจะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support แล้วก็สัญญาว่าจะเก็บตังค์หาเงินมา จ้างน้องชาล็อตและน้องฟ้าตลอดไปค่ะ ขอหาเงินก่อนนะ
ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะคะวันนี้พี่เฟิร์นบอกว่า หลงด้วย เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันก่อนแล้วกันเนาะ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ วิดีโอนะคะทุกคน เท่แบบแห้งมาก โอเค สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวฝากซีรีส์นะคะ Club Friday ไปด้วยละกันสำหรับ Love ที่ทุกคนจะได้ดูกันในวันที่ 7 นี้นะคะ ทางช่องวัน31เวลา สามทุ่มครึ่ง นะคะ ทุกวันศุกร์นั่นเองนะฝากไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีไลฟ์นะคะในวันที่ 7 นะคะของ Big Y ก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะทุกคน
ฝากซีรีส์แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเริ่มถ่ายบทสดแล้วนะคะ เดี๋ยวตารางน่าจะออกแต่ว่าถ่ายยาวๆทุกอาทิตย์เลยประมาณ3-4 เดือนก็ฝากกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักแสดง ท่านอื่นๆอีกด้วยเดี๋ยวรอเฉลยพร้อมกันว่ามีใครบ้างเพราะตัวเองก็ยังไม่รู้เลยนะคะเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปเร็วๆนี้ เดี๋ยวมาดูว่า ลุคของแต่ละคนจะเป็นยังไง เพราะว่าได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอกันนะจ๊ะ
โอเคขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไว้เจอกันนะคะ เจอกันงานหน้าเจอกันงานหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปดูคอนเสิร์ตกันด้วย